I can't get no sleep.
สวัสดีครับ 3S Engine Parts วันนี้พบกันนอกสถานที่นะครับ ส่งงานรถ1คันกับเจ้า BM E30 วางเครื่อง 3SFE เกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้เดิมๆเป็น 4S-FE เกียร์ออโต้ เจ้าของเปลี่ยนเพราะว่าเครื่องไม่ค่อยดี แล้วก็ห้องเครื่องรกมากๆนะครับ เดี๋ยวดูรูปประกอบไปแล้วกัน ตอนนี้ทางเราวางเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดระเบียบห้องเครื่องอย่างดี เจ้าของประสงค์ให้แบตเตอรี่ไปอยู่ข้างหลัง จัดให้ได้เลยนะครับ ท่อแอร์ หลบนะครับ หลบลงล่างเลย สายไฟ ไม่มีแทบจะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็จัดระเบียบ กล่องฟิวก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นหม้อพักน้ำหม้อน้ำนะครับ ตอนนี้เป็นเครื่องยกลง ทางเราติดตั้งแก๊ส เนื่องจากของเดิมมีแก๊สด้วยนะครับ ก็เลยติดตั้งตัวแก๊สไปให้ด้วย เพื่อให้มันใช้ได้ตามปกติ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับ แต่ว่าทำการเปลี่ยนคอน้ำใหม่ ก็คือของเดิมเนี่ยมันจะเป็นท่อน้ำแล้วก็ใส่ที่กระปุกนะครับ ตรงนี้ก็ทำการทำให้มันเป็น ฝาหม้อน้ำบนเดิมๆเลยนะครับ เพื่อแก้ปัญหา พัดลมนะครับ เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ หนึ่งตัวตีบังลมใหม่ใช้กับหม้อน้ำเดิมสเต็ปแรงนะครับ เพราะว่าใช้พัดลมฟรีปั๊มไม่ได้เนื่องจากตัวหม้อลมเดิมติดเครื่องมา ติดรถมานะครับ มันใหญ่ เครื่องก็เลยดันไปข้างหลังไม่ได้แต่สเปซตรงนี้มันยังมีเยอะอยู่นะฮะ ท่อกรองอากาศนะครับ เป็นท่อกรองอากาศแต่งก็คือเอาลงล่างเลย ไปได้นะครับ ท่อกรองอากาศเอาลงล่างเลยเพื่อลง ไม่ให้มันเกะกะด้านบน แล้วก็ กระป๋อง power ใช้ของเดิมติดรถเลยนะครับ ของเดิมมายังไงเราใช้อย่างนั้นเลย ส่วนตัวท่อ ปั๊มน้ำมัน power แล้วก็ทำหลบ ปลายให้มันมีความเรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องโดยรวมก็เป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็รถคันนี้ทำแอร์ด้วยแผงแอร์หน้าเปลี่ยนใหม่ พัดลมเป่าหน้าเครื่อง พัดลมเป่าแผงแอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ เนื่องจากระบบเดิมเป็น R12 แต่ เจ้าของเก่าบอกว่าช่างไปเติม R134 ให้พังทั้งระบบ น้ำมันดำคอมแอร์ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง เสียงอาจจะมีลมแรงนิดนึงนะครับ ตรงนี้ข้างในเป็นเดิมๆเลยนะครับเดิมๆติดรถเลยจอไมล์เดิมนะครับ แต่คันเกียร์ตอนแรกมันเป็นคันเกียร์ของรถโบราณไม่ใช่ E30 เนาะ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นคันเกียร์โตโยต้าให้เนื่องจากได้ใช้ overdrive ได้นะครับแต่ส่วนคอนโซลกลางก็ให้ลูกค้าไปทำเอาเอง คันนี้ทำแอร์ใหม่ด้วยก็คือตัวสวิตช์แอร์ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ เข้าไปด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นตู้แอร์ใหม่แล้วก็วาล์วตู้เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ไส้แผงแอร์ในเปลี่ยนใหม่ก็คือของเดิมมันผุไปหมดแล้วใช้ไม่ได้ เดือนไมล์เดิมนะครับ ตรงนี้ เดือนไมล์เดิมใช้ได้ไฟสถานะเดิมๆมาไม่มีนะครับตรงนี้เราทำให้ติดได้ตามปกติเนาะแล้วก็ อุณหภูมิ เครื่องนะครับส่วนเกจน้ำมันใช้ได้นะครับแต่ว่าตัว ลูกลอยพังก็ให้ลูกค้าไปจัดการเปลี่ยนเอาเองนะครับ วัดรอบขึ้นตามปกตินะครับจะมีเสียงปั๊มติ๊กดังนิดนึงเนาะพอดีปั๊มติ๊กตัวนี้เราใช้ของเดิมติดรถนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของเขาเปลี่ยนเอาเพราะว่าตัวปั๊มติ๊กเนี่ยเราไม่ได้ ยุ่งอะไรกับเขาเนื่องจากปั๊มติ๊กมันก็ยังใหม่อยู่แต่ว่าเจ้าของบอกว่ามันดังเดี๋ยวให้เจ้าของเขาไปเก็บรายละเอียดเอาอีกทีหนึ่ง อันนี้คือรายละเอียดภายใน ไม่ต่างจากรถเดิมเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าสมมุติรถเดิมเป็น E30 คันเกียร์เดิม E30 ทางเราก็จะใส่คันเกียร์ E30 ให้นะครับแต่นี้มันเปลี่ยนคันเกียร์มาแล้ว test drive นะครับ เกจความร้อนขึ้นนะครับเกจน้ำมันขึ้นนะครับแต่ว่าเกจน้ำมันเนื่องจากตอนนี้ลูกลอยเสียนะครับเลยดูในระดับต่ำนะฮะวัดรอบขึ้นความเร็วขึ้นนะครับสถานะไฟด้านล่างขึ้นหมดนะครับ คันนี้ไม่ได้ลองรถเนาะเพราะว่าเนื่องจากโช้คเสียรถจอดนานนะครับคร่าวๆก็มีแค่นี้ครับกับเจ้า E30 Coupe นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจวางเครื่อง สามารถติดต่อได้ที่ 086-624-5942 3S Engine Parts บริการรถสไลด์ 24 ชั่วโมงนะครับหากลูกค้าไม่สะดวกทางเรามีบริการรถสไลด์มารับนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ